สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวหมีพี่น้องจ๋า แต่บ่แม่นช่องบ่าวหมีดอก เจ้าของช่องเพิ่นน่ะกะป่วยไปแล้ว หลังจากที่ไปฉีดวัคซีนมาเนาะ แต่บ่าวหมี สำหรับอันอาการของบ่าวหมีก็ยังบ่ทันได้หายดีเนาะ แต่ว่ายังมีปวดตามร่างกาย แล้วก็ปวดหัวเล็กๆน้อยๆอยู่ เจ้าของเพิ่นก็นอนในเปล บ่ได้ไปไสพี่น้อง อยู่เฮือนหม่องเก่า มื้อนี้ก็รู้สึกว่าบ่มีแขกคนมาหาเลยเด้ มิดซีรีส์ แต่เก่าก็สิมีแขกคน ผู้นั้นมาผู้นี้มา มื้อนี้เปลว่างเบิด บ่มีไผมานอน ฮัลโหล What is your name? อ้าว <laughs> เอี้ยงไปไสละเอี้ยง เอี้ยง อีเอี้ยงก็ไร้วี่แววพี่น้อง จักไปทางใด บ่สนใจ มันบอกว่า ใครอยากตายก็ตายเถอะ มันสิว่า
สบายดีพี่น้อง
เป็นจั่งใด
ยังปวดแขนอยู่
แต่ส่วนใหญ่ก็สิ
แต่ไข้นะลดลงแล้ว
ฉีดมื้อวานเนาะ มันก็สิ ยามันเริ่มออกฤทธิ์มื้อนี้
กินไทลีนอลลงไป 2 เม็ด ไข้ก็ลดลง แต่ว่ามันขึ้นหัวเดี๋ยวนี้ ปวดหัว
ปวดหัว
แขนนี่ โอ้ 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 นี่ข้างนี้นะ เฮาคิดว่าหลายมื้ออยู่
หลาย ขนาดบ่าวหมีเองจักมื้อละ 3 มื้อแล้วยังปวดอยู่เด้ ยังบ่หายเนาะ
เฮาคิดว่าหลายมื้ออยู่ตัวนี้นะ
อันมื้อก่อนน่ะคือขยับบ่ได้เลย แขนน่ะติงบ่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาไผไปฉีดวัคซีนกันโควิดพี่น้อง ถ้าผู้ใดถนัดขวาต้องฉีดซ้าย ถนัดซ้ายต้องให้เขาฉีดขวาเนาะ เฮาต้องบอกหมอเอง เพราะว่าเฮาอันต้องใช้งานข้างหนึ่งเด้ ข้างที่ฉีดนะ ถ้ามันยามันออกฤทธิ์แฮงนี่มันใช้งานบ่ได้เลย บ่มีก็จนยกบ่ขึ้นเลยเนาะ
เจ็บแต่พี้ไหล่ลงพี้
มันปวด แต่ว่าตอนฉีดนะก็บ่ได้เจ็บเด้ จี๊ดหน่อยเดียวแล้วก็บ่ได้เป็นหยัง แต่พอยาเริ่มออกฤทธิ์มื้อหลังมา จั่งเริ่มรู้สึกปวด
โอ้ย สิมากดกล้องเองก็บ่เนาะ มึงดูอีหยังมันไปอาบน้ำมานะ มันยังมาขึ้นมาได้อีหยัง
เอ้า โอ้ยไปอาบน้ำมาใช้เปียกเบิดเอียง
มันขี้ตมบ่
อากาศก็ร้อนร้อนพี่น้องแต่ว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่บ่มีฝนแห้งแล้งแล้วข้าวก็เริ่มน้ำเริ่มแห้งเบิดแล้ว
ร่างกายเฮานี่เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิไข้อีกบ่มื้อแลงนี่รอเบิ่งซะก่อน บางทีแบบว่ามันเงียบไปหั้นนะเทื่อยามมื้อแลงมันมาขึ้นอีกนะ
มันก็ออกฤทธิ์แต่มื้อนี้แหละเนาะถ้าว่าผ่านมื้อนี้ไป
หากเจ็บหัวตอนนี้นะ
ก็สิดีขึ้น
อันหลายผู้หลายคนก็บอกว่าห้ามประคบนะผัดว่าประคบไปเรียบร้อยแถมผัดร้อนอีกพร้อมบ่ได้อุ่นนะมื้อเช้านี่ร้อนปาบๆมันก็คือสิบ่มีอิหยังดอกเนาะประคบไปแล้วล่ะก็ได้
ฉีดวัคซีนแล้วอาการจั่งซี้มันก็เป็นเรื่องปกติแม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าผลข้างเคียงมันเขาเจ้าก็บอกตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าฉีดแล้วจะมีอาการปวดหัว เป็นไข้ แล้วก็ปวดตามร่างกาย ถ้าคนที่หนักแน่ก็สิ
แม่นติมันมีอันนั้นบ่
อาเจียน บางคนที่เขาแพ้หนักอีหลีถึงขั้นกับช็อกก็มีช็อกแบบว่าแบบจนหมดสติอะนะมีแต่บ่อันบ่มีก็บ่ฮู้ว่ายาทุกตัวน่ะมันคือกันบ่
เจ็บ ไข้บวมแดงบริเวณสัก
เนาะแต่ที่โตที่เราฉีดไปแล้วนั้นเป็นของแอสตราเซเนกาแต่ว่าของจอห์นสันน่ะบ่มีผล หลายคนฉีดก็บ่ค่อยเป็นหยังเนาะ
นัดอีกได้ฉีดอีกรอบเข็มที่2ในวันที่21เดือนตุลาพี่น้อง
แต่ว่าของบ่มีในวันที่19เดือนตุลาก็มันก็เคลื่อนกันแค่บ่กี่มื้อเพราะว่าบ่มีฉีดก่อน 2-3 มื้อ
บ่ได้ไข้แต่ปวดหัวเดี๋ยวนี้นะตุบตุบ
เนาะบ่มีคิดว่าคนที่ฉีดนี่น่าจะเป็นแบบร่างกายแบบอ่อนแอนี่สิหนักคิดว่าถ้าคนที่แข็งแรงแน่น่ะสิบ่ค่อยเป็นหยังแต่บ่แม่นเด้พี่น้องมันขึ้นกับอิหยังล่ะหนึ่งถึงว่าคนสิเป็นคนแข็งแรงแต่ว่าร่างกายแบบบ่ถืกกับยาตัวนี้นะมันก็สิมีผลข้างเคียงหลาย
ถึงแม้นโตแข็งแรงก็ตามเนาะแต่ว่าร่างกายโตผัดบ่ถูกกับยา
นี่ ไอ้คนในครอบครัวบ่มีฉีดกันก็ไข้กันอยู่เป็นกันเบิดซุคนแต่บ่มีไผหนักเท่าบ่หมีบ่หมีน่ะหนักแบบปวดจนเนี่ยทั้งไข้ทั้งปวดตามตนโตปวดหมดเลย
ถ้ามีไข้ยาวหรือว่าอาการผิดปกติไปหลังจากวัคซีนนะให้ไปหาหมอ
แต่ว่าตอนนี้บ่มียังบ่หายเด้ แขนนี่ปวด แล้วก็ตามต้นโตนี่ก็ยังปวดเล็กน้อยเนาะ หุ่มๆ อยู่
เก็บไว้
เหมือนเขาเจ้าบอกแนะนำมาว่ามันสิมีผลข้างเคียงประมาณ 2-3 มื้อ บางคนที่แพ้หนักก็อาจสิเป็นอาทิตย์ว่าซั่นเนาะ
คิดย้านนะ เพราะว่าตัวเองเพิ่นบ่ได้พักผ่อนเพียงพอ นอนเดิกแต่ละมื้อ
แต่อาการ
ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายสำหรับคำแนะนำดีๆ แล้วก็ทุกๆ กำลังใจ ฟังเบิ่ง พอดีพี่เพิ่นโทรมาเมื่อวานนี่บอกว่าอย่าอาบน้ำเด้อ เฮาก็บ่ได้อาบ แต่มื้อเช้านี่ โอ้ย ลุกแทบบ่ได้ เจ็บ เดี๋ยวนี้ก็ยังคัดๆ อยู่ เจ็บคัดๆ และอัน กินยาไทลินอลลงไป 2 เม็ด ก็ส่วงไข้ มื้อเช้านี่นะเจ็บคิง ขนาดย่างไปก็ยังเจ็บ เจ็บคิง ดีแต่พวกเฮาบ่ได้ฉีดพร้อมกันเบิดเฮือน พอได้มีอันคนเฮ็ดเวียกแหน่ แม่น้องเทนบ่เป็นหยังเบิ่งทรง แต่เอื้อยกับอ้ายเพิ่นทางเมืองนอกเพิ่นโทรมามื้อเช้านี่ว่าเป็นแนวใดว่าซั่น เป็นแนวก็เจ็บ ยังลุกบ่ได้ แล้วเพิ่นว่า ถ้าไผที่ไปฉีดแล้วนะ รอบนี้นะเจ็บเป็นไข้นะ เทื่อหน้านี่สิบ่เป็นว่าซั่น เข็มที่สองนะสิบ่เป็นหยัง แล้วบัดนี้ถ้าผู้ใดที่บ่ไข้ ที่บ่เป็นหยังรอบนี้ เข็มแรกนี่ เข็มที่สองน่ะสิเป็นว่าซั่น เอ้า เฮาละว่ามันตรงกันข้ามกันแน่นอนติ
เอาแบบว่าร่างกายเฮา สำหรับคนที่เป็นรอบนี้ร่างกายมันชินกับตัวยาแล้ว พอเข็มสองมันก็สิคุ้นเคย แล้วมันก็สิบ่ค่อยอาการหนัก ถ้าเป็นก็ดี คิดว่าจั่งซั้นนะ สำหรับคนที่ฉีดเข็มแรกแล้วบ่เป็นหยัง แสดงว่ายามันแบบว่าอิหยังแหละ มันบ่ถึงกับร่างกาย ถ้าฉีดเข็มสองอาจจะแบบนี่เนาะ สิมีอาการ
ปวดหัวเดี๋ยวนี้นะ
อาการมันก็สิปวดหัวแล้วก็ง่วงนอนพี่น้อง บางคนที่บ่ไข้แต่ว่าง่วงนอนปวดหัวก็มี บางคนก็ถึงขนาดกับไข้เนาะ แต่ว่าสิมีน้อยนักคนที่ถึงขนาดแบบช็อกอะ มี
นวดแขนให้นะ
ส่วนใหญ่หลักๆ แล้วมันสิปวดตามต้นโต
แล้ว
ตามแบบสันหลัง
บีบลงไป บีบอยู่เทิงพี้ เออ ไข้ลดลงได้แต่ตอนนี้นะ แต่ว่ายังปวดกระตนกระโตอยู่ นิ้วมือ
อาการไข้เนี่ยมันบ่คืออาการไข้ปกติเนาะ เพราะว่า
จักเป็นแนวใด ไข้แบบปวดๆ แบบเจ็บคิงแบบ
ถ้าไข้ปกติมันก็แค่มีไข้หรือว่าไข้หวัด แต่อันนี้มันไข้แบบคล้ายๆไข้หวัดใหญ่นะพี่น้อง ไผแด่ที่เคยเป็นไข้หวัดใหญ่ บ่มีเคยเป็นครั้งหนึ่งหนักจนว่าแบบนี่เลยคล้ายๆกันเนาะ ไข้หวัดใหญ่มันก็สิปวดไปตามกระดูกกระเดี่ยวตามข้อ
มีแต่บิดคิงเท่านั้น มันเจ็บเด้ มันปวดตามมัน บิดคิงเอามีแต่
แต่อันนี้มันบ่แม่นว่าไข้ธรรมชาติ มันเป็นไข้จากผลกระทบของการฉีดวัคซีน เพราะฉะนั้นมันก็สิหายเองอยู่แล้วเนาะ ก็บ่ต้องรักษาหยังมากมายหรือว่ากินยาหยังมากมาย เห็นแต่เขาเจ้าแนะนำมาว่าให้กินยาพาราเซตามอลเนาะ ว่าสิเป็นไทลินอลหรือเป็นยาอิหยังก็ตาม
พาราก็บ่อยู่ กินแล้วพาราน่ะบ่อยู่เลย
มันก็บ่ได้หมายความว่ากินแล้วหาย
โอ๊ย
มันแค่บรรเทาอาการลงเนาะ ก็กินไปเรื่อยๆ
โอ๊ย บ่มีไผมาก็ดีคือกันนั่นแหละ จั่งสิได้มีเวลาพักผ่อนแหน่ จั่งสิบ่ได้ต้อง
สั่นแล้วอยากนอนก็บ่ได้นอนเด้อจ้ะ
ซั้นแล้วอยากนอนก็บ่ได้นอน
ขนาดนี้จะอันนี้ เอียงก็คือบ่เห็นวุ่นวาย มื้อก่อนฮ้องกากกาก
อ้าว มันรู้ว่าพ่อมันเป็น
นั่น อาบน้ำแล้วไปยืนตากแดดสาวขนอยู่
ใช่ <laughs>
จักไปอาบน้ำในไสดอก ไปยืนตากแดดสาวขนอยู่
จั่งว่าเบิดฤทธิ์ยาอันไทลินอลแล้วก็สิไข้ต่ออีกบ่จัก
ฉันเขาสิให้กินตลอดกินประจำ
ยาอันนี้เพิ่นบ่ได้ค่อยมีใด
ทุก 4 ชั่วโมงเขาว่า
เขาบ่ได้ซื้อมาขายเดะแถวบ้านน่ะ มีแต่อยู่ร้านยา
มันก็เป็นตัวยาเดียวกันนะพี่น้องว่าจะเป็นซาร่า ไทลีนอลมันจะเป็นตัวยาพาราเซตามอล500
พี่น้องเอ้ย เราปวดหัวเด้ เราขอตัวนอนก่อนเด้อ ปวดบ่แม่นว่ามันสิปวดตุ๊บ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 พี้เด้อ นี่มันปวดแหย่ขึ้นนี่ นี่
ปวดฮอดเบ้าตาเนาะ
นี่ปวดขึ้นในตานี่พี่น้อง
มืนตาจนบ่อยากขึ้น
ปวดขึ้นนี่
ปวดมุบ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 
เออ
มึงอย่าสำออย กูเป็น กูว่ากูหนักยังไม่ได้ขนาดนี้
มึงก็มาว่ากูสำออยอีกแล้ว มึงไม่สงสารกู มึงน่ะ มึงไม่สงสารกูเลย
เขาบอกให้พักผ่อนเยอะๆ กินน้ำเยอะๆ
กินน้ำ กินน้ำ กินน้ำบ่ได้น้ำแช่เย็นดอกพี่น้อง แต่ว่าน้ำมันก็เย็นอยู่ บ่ได้กินน้ำอุ่น คือว่าแหละเนาะ กินร้อนกินเย็นลงไปมันก็ ร่างกายเฮาก็ปรับให้ ร่างกายมันก็ปรับเองมัน
ปรับอยู่ แต่ไม่ควรจะกินน้ำเย็น คนเป็นไข้เป็นหวัด
โอ้ย ปวดหัว